ต่างคนต่างกินข่าภาษาก็เลยต่าง ต่างคนต่างอาบน้ำก็เลยเกลี้ยงต่างกัน สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนมาละจ้า ช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่ามีชื่อเรื่องว่า Apocalypto ปิดตำนานอารยชน เป็นหนังเก่าในปี 2006 จ้า
คำเตือน นี่คือการสปอยเป็นการสรุปเนื้อหาของผู้สปอยล้วนๆ ผู้ที่เบิ่งหนังมาแล้วหรือบ่ทันละเบิ่งก็ฟ้าวมาฟังเพื่อให้เข้าใจในเนื้อหาหนังหลายขึ้น สปอยเป็นภาษาอีสาน ซึ่งภาษาอีสานแต่ละหมู่บ้าน แต่ละอำเภอ แต่ละตำบล แต่ละจังหวัดก็บ่คือกัน จังใดจังใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อจ้า จังใดจังใดก็มาฟังกันจวดจ้า
เรื่องราวก็ได้เริ่มขึ้นณป่าแห่งหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ การออกล่าหมูป่าของชนเผ่านั้นก็เลยเริ่มต้นขึ้น และก็สามารถจับหมูป่าไว้ได้ แล้วก็พากันมาจัดสรรปันส่วนหมูป่าตัวนั้น แล้วหัวหน้าชนเผ่าก็คือพ่อของจากัวพระเอกของเฮานั่นเอง จากัวมันก็แสบเด้ มันก็ตั๋วให้หมู่กินบี เฮ็ดให้หมู่น่ะสูนจนเอากำปั้นอัดหน้า ตอนนั้นหมู่เองก็บ่พอใจหลายก็ย่างแยกออกมา หัวหน้าชนเผ่าก็เลยบอกว่า นี่ถ้าอยากได้ลูกนี่ต้องเอาสมุนไพรตัวนี้ล่ะกินไป แล้วทุกคนก็กลับมาหยอกล้อกันอย่างมีความสุขคือเก่า ในตอนนั้นเอง กลุ่มชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ย่างเข้ามา แล้วก็บอกว่าขอผ่านทาง โดยเอาปลาน่ะมาแลก เฮ็ดให้จากัวก็สงสัยว่าเอาเป็นหยังชนเผ่านั้นคือจั่งสิผ่านทางไป ชนเผ่ากลุ่มนั้นก็บอกว่าหมู่บ้านน่ะถูกทำลายไปเบิดแล้ว ตอนนี้สิหาที่ตั้งใหม่ พ่อของจากัวก็ได้เอาหมูป่าที่ล่าได้นั่นล่ะแลกกับปลา ตอนนั้นจากัวกำลังสิถามว่าเป็นหยังคือต้องย้าย ตอนนั้นน่ะเองพ่อของจากัวก็เลยห้ามไว้ เฮ็ดให้จากัวบ่ได้ฮู้ความจริงว่าเป็นหยังทุกคนมันต้องย้ายและอพยพไป พอมาฮอดหมู่บ้านพ่อของจากัวเองก็บอกว่าอย่าเว้าเรื่องนั้นให้ผู้ใดได้ยินเด้อ เงียบๆไว้ พอแต่ตอนนั้นนะแม่เฒ่าของไอ้เบนะมันก็บอกว่าอยากได้ลูก อยากได้ลูกหลานหลาย เป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันมีลูกจักเทื่อยะนี่ แล้วก็พาลูกสาวอ่ะจับมาหาบักเบ แล้วก็ให้เขาเข้าเรือนหอไป มันก็เป็นแบบว่าซีซีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีละเด้อพี่น้อง แต่บ่พอคาวบักเบมันก็แล่นออกมา มันก็บอกว่ามันแสบแสบหาน้ำมาล้างแหน่ จริงๆแล้วยาสมุนไพรที่พ่อของจากัวให้นั่นเอาไว้สำหรับกินบ่แม่นเอาไว้สำหรับทา แต่บักเบมันก็ซั่วเอาไปทางูเขียวมันจนเฮ็ดมันแสบไป ในส่วนของจากัวเองก็มีเมียมีลูกอยู่แล้ว เมียก็มีผู้หนึ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ลูกก็มีสองคน ลูกชายใหญ่กับคนอยู่ในท้องอีกผู้หนึ่ง พอตกยามมื้อแลงผู้เฒ่าในบ้านก็พากันมาอ้อมวงเว้านิทานให้ลูกหลานฟัง คนในหมู่บ้านก็ตั้งใจฟังกันอย่างมีความสุข และบ่พอนั้นก็พากันลุกขึ้นเต้นรอบกองไฟ พอยามมื้อเช้าจากัวมันก็ได้ตื่นขึ้นมาก็นั่งคิดอยู่ตลอดว่าชนเผ่าพวกนั้นน่ะมันหนีกลุ่มใดกันแน่ มันอพยพไปไสกันแน่ และแล้วชนเผ่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้เข้ามาในหมู่บ้าน จากัวก็ฟ้าวปลุกลูกปลุกเมียแล้วก็ฟ้าวแล่นไปลี้ ชนเผ่ากลุ่มนั้นก็ทั้งฆ่าชาวบ้าน ทั้งเผาชาวบ้าน จากัวเองก็พาเมียกับลูกลงไปในสางฮ้าง การต่อสู้ของชาวบ้านกับชนเผ่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่พวกมันก็สู้บ่ได้ดอก เพราะว่าพวกมันน่ะก็หลายคัก จากัวเองก็ฟ้าวไปแล่นซอยคนอื่น แล้วก็สัญญากับเมียกับลูกว่าสิกลับมาซอย ชนเผ่านั่นน่ะก็จับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายไว้ ส่วนจากัวเองบ่ทันต่อสู้หยังก็ได้ถูกจับไว้คือกัน พวกมันก็เหลือไว้แต่เด็กน้อยๆนั่นล่ะที่เฮ็ดหยังบ่ได้ แล้วพวกมันก็ต้อนชาวบ้านไปที่ชนเผ่าของมัน ระหว่างการเดินทางนั้นก็ย่างย่างย่างอย่างเดียว แต่หมู่ของจากัวก็ได้รับบาดเจ็บเฮ็ดให้ย่างบ่ไหว มันก็พาย่างข้ามแม่น้ำและมันก็ลงโทษสารพัดอย่าง โดยเอาไม้หนีบกันไว้หลายๆคนคือสิปิ้งไก่นี่แหละพี่น้อง พอมาฮอดหม่องหน้าผา จากัวเองก็ว่าหมู่ได้รับบาดเจ็บแฮงให้จอดซะก่อน แต่ตอนนั้นมันก็ล้มลงจนสิตกหน้าผา ยังดีที่จากัวพยายามเฮ็ดให้หมู่บ่ตกลงไป เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เฮ็ดให้หมู่ถูกตัดลงไปแล้วก็ถิ่มลงไปในหน้าผา แต่จากัวเองก็รอดผ่านมาได้ การเดินทางก็มีแต่ย่างย่างย่างไปหลายมื้อหลายเว็นเขาแล้ว ซีเหลียวหัวหน้าใหญ่ก็มาย่องลูกชายเจ้าของเด้ว่าดีแบบนั้นดีแบบนี้ ก็ได้เอามีดสั้นไว้ให้กับลูกชายว่าลูกชายนั้นเก่งหลาย เผ่านี้มันก็ไปกวาดล้างชาวเผ่าอื่นเฮ็ดให้เจ้าของเป็นมหาอำนาจ พอย่างมาเรื่อยๆก็มาพ้อหมู่เด็กน้อยคนหนึ่งก็ได้เว้าขึ้นว่า นี่ล่ะเป็นจุดจบของพวกมึงแล้ว ระวังตัวไว้ดีๆ ยามเว็นน่ะสิกลายเป็นยามกลางคืน แล้วเสือจากัวสิเกิดขึ้น พวกมึงล่ะสิเกิดความชิบหายและตายไป มึงนั่นล่ะต้องตายไป แต่พวกชนเผ่าพวกนั้นก็บ่ได้สนใจคำเว้าของเด็กน้อยแต่อย่างใด พอย่างมาฮอดหมู่บ้านก็เห็นคนเป็นทาสบักหลายถูกทรมานต่างๆนานา ส่วนผู้หญิงก็คือขายเป็นกะหรี่แน่ถูกข่มขืนแน่ และแล้วจากัวก็มาพ้อซุมที่แลกปลานำกันตั้งแต่ที่แรกนั่นล่ะ แล้วก็ถามว่าไปเฮ็ดหยังมาคือถูกจับ แต่กลุ่มชนเผ่านั้นก็บ่ได้ตอบหยัง พอแต่ย่างมาฮอดชาวบ้านเองก็ยืนทำความเคารพ เอ้าคือทำความเคารพกูวะ พอมาฮอดแล้วก็ทาสีสีน้ำเงิน เอ้าทาโตกูอีกสีน้ำเงิน มันสิเฮ็ดหยังกับกูกันแน่วะ ชิบหายแล้ว มันเฮ็ดหยังกันแน่วะ ตอนนั้นก็พากันยังสงสัยอยู่เลย แล้วพิธีกรรมก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทันใดนั้นพิธีกรรมตัดหัวบูชายัญก็ได้เกิดขึ้น เอาชิบหาย จับกูมาฆ่า ชาวเผ่านั้นก็ดีใจหลายกับพิธีกรรมที่เกิดขึ้น พอแต่ตัดหัวแล้วก็ทิ่มหัวลงมาก็พากันเฮดีใจ แสดงความดีใจแล้วก็เต้นระบำทำเพลงเอาดีใจกับความตายของผู้อื่นเสย ชาวบ้านบางคนก็เอาเลือดที่ไหลออกมานั้นมาป้ายหัวเด็กน้อย ให้เด็กน้อยน่ะถืกพระเจ้าคุ้มครองเอา มันยังสิมีคุ้มครองอยู่บ่อย่างนี้สู้ก็ได้ คนทั้งหลายก็ถูกใจบูชายัญ แล้วที่นี่ก็ฮอดคิวต่อคิว การเฮ็ดนั่นก็คือการควักหัวใจออกมาก่อนเด้ ควักหัวใจออกมา แล้วก็โยนหัวใจเข้าไปในไฟ จากนั้นแล้วก็เอาตัดหัวแล้วก็ทิ่มหัวทิ่มตัวลงมา พอมาฮอดที่ของจากัวกำลังสิถูกควักหัวใจอยู่นั่นก็เกิดสุริยุปราคาขึ้นเฮ็ดให้ต้องปล่อยจากัวแล้วก็พรรคพวกออกไป แต่วิธีการปล่อยตัวของพวกมันน่ะก็บ่ให้รอดไปง่ายๆหรอก มันก็คือการเล่นเกมของพวกมันนั่นล่ะ โดยการให้ผ่านเส้นที่มันเตรียมไว้ในระยะที่นั่นน่ะก็ต้องแล่นไป คือปล่อยกูดีๆบ่ได้เนาะสูเนาะ ถ้าการแล่นไปแล้วน่ะมันรอดก็คือปล่อยไป แล้วพวกมันน่ะก็มีการเตรียมการเด้บ่ว่าสิเอาธนูมาไว้แล้วก็เอาหอกมาไว้เพื่อสิยิงใส่พวกที่แล่นไปนั่นล่ะ แล้วตัวพวกบักซีโร่เองมันก็ปล่อยไปทีละสองคน พอให้แล่นไปแล้วซีโร่มันก็เตรียมยิงธนูเลย ยิงธนูใส่แน่หอบดึกใส่แน่ก็เฮ็ดให้พวกนั้นน่ะตายไปนำทางนำ พอมาฮอดคิวของจากัวที่นี่ จากัวมันก็ฉลาดเด้แล่นไปวนไปวนมาแล่นมาวนมาวนไปเพื่อบ่ให้มันเป็นเป้านิ่งได้ง่ายๆ พวกมันก็เทิงดึงหอกแน่ ยิงธนูใส่แน่ เล็งบ่ถูกเป้าหมายแน่ ตอนนี้จากัวเองก็ใกล้สิมาฮอดหม่องนั้นแล้ว พอจักหน่อยหนึ่งลูกชายของซีโร่มันก็แล่นขึ้นมา ตอนนั้นเองจากัวก็แทงลูกซีโร่จนตาย แล้วก็หนีออกมาได้ บักซีโร่เองมันก็เห็นลูกมันตายต่อหน้าต่อตาก็สูนให้จากัวคักว่าสิฆ่าลูกชายมันตาย แล้วก็ออกไล่ล่าตามจากัวทันที จากัวเองก็นอนลี้นำศพเด้ศพเน่าๆเหม็นๆนั่นล่ะ แล้วมันหายไปแล้วมันก็ฟ้าวแล่นเข้าป่าทันที พอจากนั้นจากัวมันก็แล่นเข้าไปในป่า พอปะทะกับเสือพอดีเอาชิบหายกูตายคักๆตายคักๆเฮ็ดจั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใด แล้วจากัวมันก็แล่นตัดสินใจกลับคืนไป แล่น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 มาพ้อชนเผ่า ชนเผ่าพวกนั้นก็ยังงงเอ้ากูสิฆ่ามึงแท้ๆมึงเป็นหยังคือแล่นมาทางกูวะ แต่พอทันใดนั้นก็เห็นเสือทันทีชาวเผ่านั้นก็แล่นคือกันละบัดนี้เอา ตัวจากัวเองมันก็ฟ้าวไปแล่นหนีเสือตัวนั้น แต่พวกชนเผ่านั้นก็เฮ็ดหยังบ่ทันล่ะจ้าตอนนี้นะก็เฮ็ดให้เสือตะครุบคนหนึ่งไป หมู่พวกนั้นก็ตัดสินใจว่าทิ้งคนตายไว้ในป่าสมน้ำหน้ามันซะตอนนั้นนะแล้วมันก็บอกว่าคำทำนายนั้นเป็นจริงแล้วเด้ยามเว็นน่ะก็ย้ายกลายเป็นยามคืนแล้ว แล้วเสือจากัวมันก็เกิดขึ้นแล้วเด้ ตอนนี้นะเฮาก็ต้องปล่อยมันไปซะเนาะซีโร่เองมันก็ตอบว่าปล่อยมันไปได้จังไดมันฆ่าลูกกู กูต้องตามล่ามัน โดยบังคับใจผู้ใดบ่ได้กูต้องฆ่ามันอย่างเดียว จากัวเองก็ฟ้าวแล่นแล่นถึงแล่นถึงหลีฟ้าวไปหาเมียสิฆ่ากูแล้วก็ยังสิมาให้กูแล่นกูแล่นเบิดมื้อเบิดเว็นปานนี้มึงก็ยังนำกูมา จนเช้าจนค่ำจนมืดจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนกันเลยทีเดียว ฝั่งของเมียจากัวกับลูกก็อยู่ในสางอะตอนนี้นะติดในสางขึ้นมาบ่ได้แต่ตอนนั้นเสือน้อยมันก็ตกลงมาอ้าวชิบหายมึงถึงตกมาหากูอยู่เนาะแล้วเมียจากัวเองก็ไม้ฟาดหัวโป๊ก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 เสือนั้นตายไปซะทันที ส่วนจากัวเองก็ทั้งแล่นทั้งลี้ทั้งเช้าทั้งค่ำพวกชนเผ่าเองก็ตามมาบ่หยุดบ่หย่อนโอ้จะแม่นตามกูคักกูแน่เนาะจนมาฮอดถิ่นเก่าของจากัวที่เคยล่าสัตว์อ้าวเป็นเจ้าถิ่นนะคะเช็คอินได้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ชนเผ่าเองก็มาฮอดคือกันจากัวก็ว่า ชนเผ่าพวกนั้นมันก็ไล่ล่าจากัวมาอยู่ดีๆแต่ก็ถูกงูกัดไปซาคนหนึ่งเฮ็ดให้จังใดที่นี่มันก็บอกว่าร่างร้ายมาแล้วร่างร้ายมาแล้วกูบอกมึงแล้วบ่เชื่อบอกให้ปล่อยมันไปบอกมันไปไปก็บ่เชื่อเฮ็ดจังไดล่ะมึงต้องซอยกูแล้วงูกัดกูแล้วแต่สุดท้ายไอ้ซีโร่หัวหน้าก็เลยบอกว่าซอยสงเคราะห์มาแหน่งูกัดไปแล้วก็ให้มันตายไปเอาเรียบร้อยปล่อยหมู่ตายไปซะอีกคนนึง และแล้วพวกชนเผ่าก็นำจากัวมาแล้วก็เอายิงธนูใส่จากัวเอาจากัวก็แล่นแล่นแล่นโอ้หนังเรื่องนี้มีแต่แล่นอย่างเดียวเลยแล่นเข้าไปอย่างเดียวเลยง่ายค่ะจนแล่นมาฮอดน้ำตกใหญ่จากัวเองก็ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำตกทันทีแต่ก็ไม่ตายเป็นพระเอกตายได้ยังไง พอขึ้นมาจากน้ำได้จากัวก็เลยฮ้องมาบอกว่า กูนี่ มึงมาเลย กูชื่อจากัว กูสิฆ่ามึง กูสิตามฆ่ามึง เพราะมึงนั่นล่ะ มึงเฮ็ดให้ครอบครัวหมู่กูตาย กูสิฆ่ามึง แล้วกูสิบอกลูกหลานกูให้ฆ่ามึง กูบ่ย้านมึงดอก มึงมาฆ่ากูโลด มา จากัวมันก็ท้าทายเลยเด้ตอนนั้นน่ะ พวกชนเผ่าผู้หนึ่งมันก็บอก โอ๊ย ปล่อยมันไปโลด บ่ต้องไปจับมันดอก ปล่อยมันไป จั่งใดมันก็เป็นน้ำตก เฮาโดดไปบ่ได้ดอก ไอ้ซีโร่ก็สูนหลายที่เว้าจั่งซั้นก็ฆ่าถิ่มซะ แทงจึกบาดเดียว มึงอย่ามาเว้าดุ มึงตายไปซะ แล้วก็ถิ่มลงน้ำตกไป แล้วก็พากันกระโดดน้ำตกไปฆ่าจากัวอีกที เอามันก็บ่ลดละเด้บักซีโร่ก็ได้ โตจากัวเองก็แล่นไปคือกัน แล่นไปถืกขี้ตมดูด เอาชิบหายมึงซะนะ แล้วก็พยายามปีนขึ้นมาโดน จนมารอด แล้วตอนนี้จากัวเองมันก็ต่อสู้กับชนเผ่าคนหนึ่ง เอ้ย กูละเมื่อยนำจากัว แล้วโตจากัวก็แล่นมาลี้ แล้วก็ดึกหนาม หนามจับหนามขึ้นมาได้ แล้วก็เอาไปป้ายเขียดพิษ อ่ะ ทีนี้มึงถืกเขียดพิษกู มึงต้องตายแน่นอน แล้วก็เฮ็ดเป็นลูกดอกอาบยาพิษไว้ แล้วก็ใส่ไปทีละคน ทีละคน ทีละคน เก็บแต้มทีละคน ทีละคน สมเพชมึงซะ ตายไปซะ จากัวว่า ฝั่งของเมียจากัวเองนี่ก็พยายามปีนขึ้นมาได้จากซากฮ้างเด้ ท้องก็ใหญ่ๆก็พยายามปีน ปีนไปแล้วก็จนตก ตกแล้วก็ปวดท้องเด้ มันสิคลอดเด้ บัดนี้ เอาตายห่าแล้ว ยังอยู่กับลูกสองคน บ่พอนั้นฝนก็ตกขึ้นมา น้ำก็สิท่วมซากฮ้างอีกพอดี โอ้ย เมียจากัวก็สิคลอด น้ำก็สิท่วม ตายตายตาย ตอนนี้ล่ะ จากัวเองก็ได้แล่นมาพ้อกับชนเผ่าผู้หนึ่ง แล้วก็ได้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น จากนั้นจากัวมันก็เอาฟาด ไม้ฟาด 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 จนชนเผ่าผู้นั้นตายไปซะ เออ สมน้ำหน้า แล้วจากนั้นจากัวเองก็ฟ้าวแล่นไป บักซีโร่เอง มันก็เอาธนูยิงใส่ แต่ก็บ่ถืกจากัวเด้ตอนนั้นนะ แล้วจากัวก็แล่นล่อมันมา แล่นล่อมันมาจนมาถืกกับดัก หม่องที่ดักหมูไว้นั่นล่ะ เฮ็ดให้บักซีโร่นะ มันถืกเต็มๆ ตายจ่อยซะบัดทีนี้ พวกชนเผ่าอีกพวกหนึ่งนะ มันก็แล่นมาสองคน ตอนนั้นเองมันก็มีเรือของสเปนมาจอดเทียบท่า จากัวเองก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่งเมียกับลูก แล้วก็ซอยลูกกับเมียขึ้นมาได้ตามสัญญา จากัวเองก็ซอยลูกกับเมียขึ้นมาได้ แล้วก็พาลูกกับเมียออกเดินทางไปหาหม่องอยู่ใหม่ เพราะชีวิตบักจากัวคือการเดินทางอีหลี เรื่องราวของปิดตำนานอารยชนก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ก็ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 7.8 ดาว ได้คะแนนจากบักเขือเทศเน่าอยู่ที่ 66% พี่น้องเอ้ย การงานนี้อุปสรรคแสนหมู่ เกิดเป็นคนต้องสู้ อย่าถอยร่นหลีกหนี จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ